ค่ะสวัสดีค่ะ The Wish Clinic หมออ้อนะคะ
หมอเจี๊ยบนะคะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่งาน Award Night นะคะ ของบริษัท Galderma นะคะซึ่งเป็นผู้แทนจัดจำหน่ายในส่วน
ถูกต้องค่ะ
Botox Dysport อ่า Filler Restylane แล้วก็ตัวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน Sculptra นะคะ
ใช่ค่ะ
ปีนี้ทาง The Wish Clinic ของเราได้รับรางวัล สอง รางวัลด้วยกันนะคะรางวัลแรก
ใช่ค่ะรางวัลแรกก็จะเป็น Top ยี่สิบ นะคะ ที่มีการใช้ Product ไม่ว่าจะเป็น Filler Botox Dysport แล้วก็ Sculptra นะคะอ่าติดลำดับ
Sculptra เยอะติดลำดับประเทศ top ยี่สิบเลย
ยี่สิบ ของประเทศเลยใช่ค่ะ
อ่ะส่วนอีกรางวัลนะคะ ก็เป็นรางวัลที่หมอภาคภูมิใจมากๆ เรียกเรียกได้ว่าเป็นรางวัลที่ ได้มาด้วยฝีมือความ
ถูกต้องค่ะ
ความพยายามมาก ๆ ในการที่จะเข้ามาเป็นเทรนเนอร์ของบริษัท Galderma ก็คือเป็นรางวัล Local Mentor Trainer สองพันยี่สิบสี่ นะคะ รางวัลนี้เป็นรางวัลที่สำหรับเทรนเนอร์ speaker แพทย์ที่สอนคุณหมอต่างๆ จากทั่วประเทศนะคะของบริษัท
ใช่ค่ะ
Galderma ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้สองรางวัลนี้ในปีนี้ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าคนไข้ทุกคน่นะคะ
ใช
ที่มั่นใจและก็เชื่อใจในฝีมือ
ใช
ของ The Wish Clinic นะคะ
่ และขอขอบคุณนะคะทุกลูกค้าทุกคนนะคะ ที่เชื่อมั่น แล้วก็ตอบรับของ The Wish Clinic มาเป็นอย่างดีค่ะ
ถ้ามีปัญหาปรึกษาได้ที่ The Wish Clinic นะคะ
ใช่ค่ะ